290เลยหนึ่งใช่หนึ่งแถมหนึ่ง อ่ะลาแฟนคลับสักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะลงแล้ว
เธอไปขายอะไรมาเมื่อกี้
290ไง
อะไร
ก็แค่วันนี้แหละโลชั่นน้องเกียว อาลาแฟนคลับก่อน
เอาทุ่ม20ก็ได้ เอาทุ่ม20ก็ได้อาจารย์
ลาแฟนคลับก่อน
เพราะว่าเพิ่นเห็นโลกในเที่ยงคืนเคืองอยู่
พาน้องไปร้องไห้
อย่าเพิ่งขอไอเอาคุกกี้มาให้หน่อยวันนี้ว่าจะไลฟ์คุกกี้ให้ลืม เอาคุกกี้มาก่อน
ของผมอีก3นาทีสุดท้ายครับรอลิง11เท่ากับ290เพราะผมจะโดนด่ามากกว่านี้
เอาโลชั่นมานำเด้อ ไหนๆก็ได้จัดแล้วถ้างั้นก็ เอาคุกกี้มาให้เลยเพราะว่าแฟนคลับรอคุกกี้คุกกี้มีแค่200กระปุก เอาคนละ 2-3 กระปุกก็แป๊บเดียว ยุ้มอันแข่งกันพี่น้อง ยังมีหลายเพิ่นบ่ค่อยซื้อดอกเพิ่นมักอัน เพิ่นมักหยุมอันแย่งกัน วันนี้มาหา
บริษัทตื่นยัง
แม่คะโทรศัพท์น้องหนึ่งไลฟ์สดอยู่ค่ะ
มันหลายแต่นี่มันไง
ไว้อันนี้ไปแล้วเอาคุกกี้มาตั้งให้
คือครับ
ทุกคนค่ะ คอควายกอไก่นะคะคุกกี้นะคะ คอกอเท่ากับจำนวนเลยนะคะ โอเคนะ คอกอเท่ากับจำนวนนะคะ
บัง
โอเค
ไปครับคุณพ่อ
ว้าได้อีกแล้ว
เฮ้ย
พ่อของพ่อแล้วก็ตั้งใจลงเท
โอเคเอาไว้นี่แหละเอาไว้นี่ แม่แกเดินมาบอกแล้วแม่พึ่งใช่ไหม
บอกเขาไปเลย
ขอบคุณแม่พึ่งนะคะ ที่รักเอาวางไว้ตรงนั้นเนี่ย
ของฟันยี่ห้อกันเลย ที่เขาซื้อเลย
เขาเป็นคนบอกแม่พึ่งเองค่ะ
ดีมากเธอเจริญมาก
จ้า
อนาคตไกลก้าวหน้า
เจริญมาก
เฮ้ยอ่ะ
คอควายกอไก่เท่ากับจำนวนเลยนะคะแม่
แต่งหน้าหน่อยได้ไหม
มีแค่200กระปุกนะคะก่อนปีใหม่
ไปเลย
เราจะเคลียร์ของส่งพรุ่งนี้เลยนะคะคุกกี้นะคะแม่ ก่อนที่ แตกบ่
มันทนไงอันเนี้ย
หมุนจุลุนจุลุนบ่
โอ้นี่มีขา
ว่างไล่ขวางก่อนก็ได้
โดย เห็นบอก
คอควายกอไก่เท่ากับ2ขอบคุณค่ะ เท่ากับ3ขอบคุณค่ะส่งพรุ่งนี้นะคะตอนนี้เรามีแค่200กระปุกพร้อมส่งเลยนะคะแม่แม่จ๋า พร้อมส่งเลยนะคะทุกคนรีบเลยนะคะ ก่อนที่พนักงานจะหยุดปีใหม่นะ
ว่าเอาไปใหม่ที่ฝัน
สั่งไปที่บ้านเลยว้าว10กระปุกขอบคุณค่ะ
ใครทำใจเอาถ้วยอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าคุณไลฟ์กี่โมงผมเดินมาหาแล้วไม่เห็น
โอ้ไลฟ์จนพาน้องไปร้องไห้ไปหลายรอบแล้วแต่นี้เปลี่ยนไปแล้วไง
อุ้ยขอบคุณค่ะ10 กระปุกขอบคุณค่ะ
เราเดินไปไหนอยู่เขาเห็นเขาเลยออก
ว่าเห็นแม่
ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะแอดมิน
จะมาย่างร้องเพลงแล้วว่าสิลงมาจังไหนแล้วว่าสิย่างไปหาอันลงเหรอ
ยังนะไม่รู้ดีดีขึ้นปะ
ฮะ
คุณเชื่อไหมใครร้องเพลงนี้
แอดมินเร่งทำงานก่อนปีใหม่ค่ะหนูเคลียร์ออเดอร์
ลองกับผมไหมล่ะตอนเย็น ลองได้ไหมสอบกับไปเดิน
ลงได้หมดอ่ะ
เป็นช่วงเคลียร์ออเดอร์วันนี้หน้างานใครที่มานะคะใคร
ร้องเลยโชว์เลย
ไม่รู้ว่าเขาจะตัดสิน
ที่มาอุดหนุนสินค้านะคะก็จะมี
เดี๋ยวไปเก็บถุงให้เพียงฝันกันฝากคุกซี่กับขนม
ของที่ระลึก ให้นั่นก็คือการ์ดงานแต่งนะคะ
มีเยอะอยู่มีพวกเยลลี่
หน้างาน
ซื้อมา
ฮะ
อ๋อซื้อมาฝาก
ใช่
หน้างานนะคะ
เพราะผมไม่ได้กลับ ผมจะกลับ คิดถึงลูกก็เลยฝากไว้ให้
เสียผมเดิมใช่ไหมครับ
อืม
เสียผมเดิม
ใช่ แล้วค่อยมาใส่ก็ได้เลย ท่านบอก
แล้วไม่ทันไม่ขึ้นไปทำไม
อ๋ออีกโดนอยู่อีก20 นาทีอยู่ ได้ได้ ขอบคุณค่ะคุกกี้เท่ากับ2เท่ากับ2เท่ากับ2ขอบคุณค่ะ อุดหนุนคุกกี้ของน้องนาริตะด้วยนะคะ คุกกี้ มีแค่200กระปุกนะคะขอบคุณค่ะ10กระปุกเลยขอบคุณค่ะ
มันขายแบบ
FC น่ารักมาก
ว่าไงจ๊ะ
มันเป็นต่อ
โปรโมชั่นจัดกี่วันจ๊ะ
โปรโลชั่นโอ้ยถามพระเอกเจ้าโลด
จัดกี่วัน
2กระปุกขอบคุณค่ะ
เอาตัวแทนถามไง
ใครนะถาม
ตัวแทน
เมื่อกี้มั่วจัด
ถ้าซันจัดแล้วก็จัดถึงปีใหม่เลยไหมล่ะ
โอเค
คุกกี้เท่ากับ5ขอบคุณค่ะขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ อุ้ยคุกกี้10ขอบคุณค่ะ อ่านชื่อก่อน
จัด
ไม่เจ็บครับ คุกกี้2ขอบคุณค่ะพี่อำนวยพี่สมจิตคุกกี้10พี่ สุดา2พี่อะไร หนูอ่านบอกออกภาษาอังกฤษคุกกี้5ขอบคุณค่ะพี่แจ๋ว2พี่วันนี10ขอบคุณค่ะ พี่เป้มาแล้วค่ะ
อะไรวะรางวัลเช้าจัดได้ยัง รางวัลอะไร
เอาก็แบบ
ไม่เจ็บ
เอาแบบ รางวัลพนักงานไง คอนเทนต์อ่ะ
ใครมาเช้าสุดอ่ะ
เอออย่างเงี้ยเพราะว่ามีรางวัลควีนดีเด่นเนี่ยประจำปีอย่างเงี้ย
ก้อยผมล่ะ
อันนี้มันต้องเปลี่ยนใหม่แล้วนะเพราะว่ามัน พังแล้วเนี่ย
อ๋อ เปลี่ยนเลยจ้าเลยค่ะสาว
โอเคมีอีกว่าอะไรอยู่ของแม่ กระเป๋า น้ำไหลด้วย
เอากระปูลงไปเอาล่างใส่ดีกว่า
ก็ได้
เอาล่างใส่พวกโผพวก เครื่องประดับพวกอย่าง ว่าตัวนี้ก็ใส่เครื่องสำอาง นี่ก็ใส่เครื่องประดับ
ได้ปะ ตีออกมา
7,400มาตรฐานบ้านเนี่ย เวียน่ารักมากคุกกี้กระปุกละ69 บาทนะคะทุกคนคอควายกอไก่เท่ากับจำนวนเลยนะ ก่อนปีใหม่นะคะแพ็คของส่งพรุ่งนี้นะคะก่อนที่แอดมินจะ ลาช่วงปีใหม่นะ69 บาทค่ะ
เอาก็
คอกอเท่ากับ โลชั่น1แถม1 290นะคะ จัดอันโปรวเด็ดปรึกษาหนูเลย แต่ว่าเพิ่นเดี๋ยวบอกแล้วหนูก็ต้อง
เออนี่เลย
รหัสอะไรนะ
อะไร
ซันรหัสโลชั่นอะไรรอลิง11
รอลิง11
ไปเงือดไหล
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันแพ้วแต่ว่ามันยัน สวัสดีครับ
อย่าง
อัน
เรียนเงินหมดเลย
บอกอาบออันนี้จะเฝ้าใส่ก็ได้เพราะว่าไอ้เสียให้ บอดเลย
อ๋อ
มันยังอยู่เหมือนเดิม
จะจบลำสิ่งจบสิ่งไปซะเป็นว่าได้
ทำงานเปิดตัวตะวัน
ไปขึ้นเวทีจังโมง
ตีหนึ่ง จะเลิกจะโมง จะเลิกอยู่หนึ่งจะโมง ไปนะท่านอยู่
จะมีไปโดนไกลปะ จะเอารถจอดไปใส่
30 นาที จอดข้างหน้า
ของง่ายใช่ไหมปะ
ประตูโค้ง
โอเค
งั้นพี่ขึ้นเที่ยงคืน
โอเคได้ ขึ้นเที่ยงคืนลงเที่ยงคืน59
แต่ว่าก็อยู่เหมือนเนี่ยเขาจะสคริปต์อันไว้อยู่ให้เจ้าขึ้นไว้อยู่
เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศกันนะคะวันนี้น้องๆ
เป็นไงเตะบอล
ถ้ากลับบ้านกลับปีว่าจะ
แข่งบอลเป็นไงบ้าง
มันก็ร่างดีนะคะกับข้าวคืออร่อยทุกอย่าง
ม่วนบอลใช่หน้าใช่หน้า
แพ้ครับผม
ยับเยิน ยังดีนะ
เจอ
เตะอบจชนะครับน้องๆ
วันนี้บอสกับคุณซันกำลังแต่งตัวนะคะสวัสดี
คุกกี้69 บาทนะคะ
แป้งด้วยนะคะของโค้ชทีมแพรวพราวแสงทอง
คุกกี้69 บาทค่ะ
หน้าไม่ใช่ตัว
วงศธรผู้ชม 7,400
คุณซันครับเป็นยังไงบ้าง EP 2
7,400
คุณซันครับเป็นไงบ้าง EP 2ทีมงานเรา ที่จะถึงนี้เร็วๆนี้
อ๋อแข่งเหรอ
ใช่
ไม่พร้อมครับผมแล้วก็รู้สึกเหนื่อยหน่ายมากครับผม
นี่
ไม่ใช่ เราถ่อมให้กับผู้แข่งขันรู้ว่าเฮ้ยทีนี้ไม่ทำอะไรเลยจริงๆแล้วคุณรู้ไหมว่าเขาก็ไม่ทำอะไร
อ่า
บ้าบอตอนนี้ก็ได้รับมอบหมายแล้วว่าใครร้องเพลงอะไรได้บ้าง
อ่า
เหลือแค่ดนตรี คุณนี่คุณมีเข้าไปในกลุ่มด้วย
ขอบคุณคุณประจักษ์ค่ะคุกกี้ 2ขอบคุณค่ะ
ได้เลย
ดีม
โอเคได้ค่ะนี่
คุกกี้มีแค่200กระปุกนะคะช่วยอุดหนุนน้องด้วยนะ
อันนี้ ก็คือ spoil เล็กๆด้วยนี่สั้นนะพี่สั้นนะ อันนี้คนสวยก็กำลังทำผม
เพิ่มเป็นคุกกี้20ขอบคุณค่ะพี่สมใจขอบคุณค่ะ
คุณแม่ขยันมากกำลังแต่งตัวแล้วก็ขายของไปด้วยนะคะอย่าลืมไป กดตะกร้าเยอะๆนะจ๊ะนะจ๊ะคุณแม่
ซันวงศธร
สวย เราจะพาเดินดูบรรยากาศค่ะน้องๆก็กำลังเตรียมตัวค่ะเพราะว่าวันนี้
ซัน มาพูดเองเลยนะ ทุกคน โลชั่นเขามาจัดโปรคิดดูว่าเขาไม่ปรึกษาอะไรหนูเลย หลอดละ390 บาทเนี่ย แต่ว่าวันนี้หนูจัดโปรหน้างานอ่ะหลอดละ290เนี่ยแม่เขาก็มาซื้อใช่ไหม แล้วล่าสุดเขาไปไลฟ์สดขาย290 1แถม1เนี่ย ล่าสุดได้เอาไปแถมให้แม่ใหม่ใช่ไหม
แถมแล้วทุกคนครับ ผมโดนด่าไปแล้วล่ะอันนี้ผมบอกเลยไม่เตรียมนะ โดนด่าจริงเพราะฉะนั้นแล้วครับ อ่ะเขายังไม่ปิดให้ก็จัดให้ครับใครสนใจ
รอลิง11โลชั่น 1แถม1
โลชั่น 290 บาท1แถม
เหมาส่งแค่ 39 บาท
1 นะครับเหมาส่ง 39 บาท
แต่ว่าคุกกี้เนี่ยคือมีแค่200แล้วแอดมินก็เตรียมส่งของพรุ่งนี้นะคะเพราะฉะนั้น
โอ้ยคนคือบงเบิ่งหลายวะ
คุกกี้คอควายกอไก่เท่ากับ โลชั่น1แถม1รอลิง11เท่ากับ ต้อง จำนวนชุดที่ต้องการนะคะทุกคน
โอเคครับฝากทุกคนด้วยนะแต่ถ้าคุกกี้เนี่ย
ก็อีมัน
ทุกคนถามเยอะแล้วเขาจะเข้าไปห้องน้ำจะไม่แต่งหน้าเลย
ฉันยังไม่แต่งหน้าเลย
นะครับ เมื่อกี้นั่งไลฟ์ขายอันนี้ไปได้ตอนนี้ได้ เกือบ100 ชุดอะนะ
คุกกี้10กระปุกหมดแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่งหน้า
ใครจะเข้ากลุ่มก็ที่ในตะไลน์นะคะ รอลิง11เท่ากับ1ขอบคุณค่ะ รีบ F เลยนะ ใครที่พิมพ์รหัสพิมพ์ระบบดูดไม่เป็นใครอยากได้โลชั่นก็พิมพ์สนใจโลชั่นนะคะ พิมพ์สนใจโลชั่นเอาเด้อทุกคนเด้อ ช่วงแรกหนูไม่ได้ ไปถึงช่วงแรกก่อนบ่ล่ะ โอ้ยเสื้อคู่เสื้อใจ พรุ่งนี้ไปไหมเนี่ย พัทยาไง
ไม่ติดงาน
งานตลอด ก็สวยแต่เสื้อ ไม่เจ็บจ้ะ
บอกว่าซื้อพร้อมกัน
อ่ะ
คุณแพรวพราวสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ โอ้ยวายยอดใช่เนาะเมาอะไรเด้นี่
อ่ะคือใช่นาดไงสะใภ้ใช่นาดไง
เออเมาอะไรยังมาให้เด้อ
โอ้คนกระสิให้ธรรมดา
เมาแล้วก็ม่วนนี่มาหาให้เห็นบอกไล่ตัวไหนเห็นอยู่บ่ล่ะ
อ๋อไปให้
มาคนเมืองเท่าไหร่นะ8,000บอก อ๋อ4,400ทุกคนอย่าลืมเข้ากลุ่มให้กำลังใจเราเยอะๆนะคะ
จะเป็นไหมนี่
ไม่เจ็บ
ไป
คุกกี้คอควายกอไก่เท่ากับจำนวนนะคะทุกคน เดี๋ยวแพ็คของส่งพรุ่งนี้สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะคะตอนนี้เหลือไม่ถึง100กระปุกนะคะ เหลือไม่ถึง100กระปุกแล้วนะคะคอควายกอไก่เท่ากับจำนวนพิมพ์รหัส คอควายกอไก่สมมุติว่าอยากได้3กระปุกก็คอควายกอไก่เท่ากับ3หรือใครอยากได้โลชั่น1แถม1นะคะราคาโปรปีใหม่1แถม1 290 บาทนะคะ พิมพ์รหัสลอลิง11เท่ากับจำนวนนะคะ รู้เติมสกินให้มันอันแล้วก็
ภาษาเขาว่าคนภาษาเฮภาษาเขา
พอแม่เรียกปุ๊บให้ถามรีโมค่า
ไปนั่งดูตลกของแพรวพราวแสงทองว่าจะเป็นองค์กรสตูดิโอสจอดีของวิทยาสายสุดท้ายที่เปิดภาพในสดของพี่น้องว่าจะเป็นพี่น้องต่างอำเภอต่างถิ่นหรือว่าต่างประเทศ ที่ 26 ธันวาคม หรือว่าอีก4 มื้อ
เขามานั่งซื้อเกี่ยวของ
ค่ะ ก็จะเป็นปีใหม่แล้วพี่น้องมาติดเอาข้อมูลสื่อโดยเฉพาะการผลิตผลงานต่างๆหน้าเวทีของวัฒนธรรมทีมงานแพรวพราวแสงทองว่าจะเป็นภาพรูปแบบของเวทีและภาพยนตร์หรือว่าจะเป็นฉาก
เรื่องนี้เครียดไหม แม่วันนี้ปล่อยเพลงใหม่บ่ครับ
เพลงไหนล่ะ
โชว์
ตอบกลับในเด้อ
ผลิตผลงานของเราในคือน้อง
เพลงสา
ต้น
แล้วแต่แม่
ตัวลองมาหาเนี่ยบ่
สม กับพี่น้องเราแห้งหรือว่า
แม่นผมลองแรก ปล่อยบ่ท่านบ่ปล่อยกะจังไว้มื้อหน้าแล้วแต่แม่
แพรวพราวแสงทองอยู่ตลอดว่าจะเป็นการแสดงอยู่ไส
ลองก่อนเลยบ่ล่ะ
ฮะ
กับติดตามทางเพจ
ไปลองก่อนเลยบ่ล่ะ
ได้เบิด
เฟซบุ๊ก
โอเคบอกกันสิเลยว่าไปลองก่อนโชว์เลยไปลองก่อน
ทีมงานหรือว่าศิลปินต่างๆองค์กรท่าน
เพลงเดียวบ่
พี่น้องกับคุณแม่ของจะต้องเรื่องของเรื่องสะพานศิลปินของเราไม่หลาย
ก็จะไปลองส่วนกลางๆก็ได้
เดี๋ยวเด้อ
ช่วงหลัง
นะครับ
กลางกลาง
แก้บนก็ได้
ผมว่าจะเป็นทำนองแม่หรือว่าที่อุบลโมเดลก็มาสู่กัน
หรือต่อจากแก้บนบ่จักสองเพลงบ่เพราะว่าน้องผมมีแต่ยาว
เออ
อีกว่านั้นแล้ว
แก้บนแล้วก็ตอบกลับในเด้อก็ได้
ผมขอเชิญพี่น้องที่ได้รอความสนุกของเราสู่ข้างใน เวลาของเป็นเวลาของของของเราแล้วก็รู้ดีนะครับผมอยู่ที่ 24 นาฬิกาโดยประมาณนะครับผมเพราะว่า ทางวัตถุข้างในเข้านะครับผมกับกระแสเสียงของเข้าเป็นทางแจ้งนะครับผมหรือทางการแสดงแล้วที่เจ้าหน้าที่ของเข้า สิมาขอ ลดเสียงลงเข้ากับของความร่วมมือนะครับผมพวกคนที่ทางเราจะเป็นทางศิลปินเข้ามาหากินเราจะเป็นพี่น้องตามใจเรื่องเที่ยงเพราะว่าใกล้ชุมชนติดคอนโดนะครับผมติดตามที่ทำกินเราก็ต้องลดให้ด้วยนะครับ มอบหนึ่งผลงานเพลงหรือเป็นการเป็นพี่น้องของเข้าอยู่ในรอบๆยืนยันกับพี่น้องว่าของเข้าพร้อมที่ทำการแสดงแล้วพ นางสาวอุดรเป็นผลงานเพลงนี้จบผลงานเพลงของ
ไปการตัวกันไป
เชิญเวทีเสียงหนึ่งครับ
โลชั่นปลายทางได้ค่ะแต่ว่าคุกกี้ต้องเป็นระบบอยู่เท่านั้นนะคะ
แล้วแม่มาหา แล้วได้ของมาฝาก นี่ค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะแม่
อร่อยนะ เอาให้ย่า
แกะเลย
พอดีเต้โทรหา วันแต่งว่าจะไม่ได้มาได้มา
โอเคโอเคดีเลยค่ะ
แม่อีกแล้วเหรอ ดีค่ะ
น้องแอมก็
พอเหรอ เขาเกิดตอน ใช่อ๋อเขาให้มาเป็นชุดไงถ้ามาเป็นชุดอันนี้ของแม่ไม่ตั้งของแม่เก็บเอาไปให้มาเลยเอาอะไรเอาเลยแม่ไปสลัด
โอเค
แล้วเราของแล้วนะสลัดให้คุณตา
แล้วจะแจกโอเคแล้วจะนี่แหละ
แล้วแสดงว่าไม่ครบ อะไรคะทำเท่าไหร่นะคะ ถ้าครบไม่ไหวค่ะหมดตัวเลยถ้าครบไม่ไหวหมดตัวไม่ใช่ นี่มันเอาไปมันมาแล้วรอบนึงไง เอาไม่เหรอ เอาออกไปมา
เดี๋ยวถ่ายก่อนก็ได้ค่ะ
พระบาท สำนักพระราชวัง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงเสด็จสวรรคตณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยด้วยท่ามกลางสงบ พวกเราชาวไทยต่างโศกเศร้า และนับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ขอเชิญพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ยืนเพื่อถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นเวลา 93 วินาทีเชิญครับ
ทุกคนค่ะหนูจะลงไลฟ์ตรงนี้แล้วนะ IF แล้วรีบโอนเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้แอดมินเพียส่งของให้นะคะ
พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความรักความอ่อนโยนและความเสียสละเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพสกนิกรชาวไทย
ตอนนี้กล้องใหญ่ไลฟ์แล้วนะคะทุกคนตอนนี้กล้องใหญ่ไลฟ์แล้วหน้าเวทีไปชมหน้าเวทีกันนะคะ
ทุกภูมิภาค โดยเฉพาะการส่งเสริมศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ใครที่
ซึ่งเป็นดั่งแสงสว่างที่ยังคงอยู่ในใจคนไทยตราบนานเท่านาน
ค่ะแม่ จ้า ใช่ค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้าทีมงานแพรวพราวแสงทองขอน้อมถวายความอาลัย
ทำไมไม่
แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราช
ได้แม่ได้ต้องไปทำนั้นก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะค่ะ
ทำไมไม่ชวนกิน
ชนนีพันปีหลวง
ค่ะค่ะ
นะ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
อันหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยตลอดระยะเวลาที่ยา พระองค์ทรงเป็น
แมวจะกัดเมื่อกี้อะ
แห่งแผ่นดินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ทุกคนไปชมไลฟ์สดหน้างานนะคะเดี๋ยวหนูแชร์ไลฟ์สดให้หน้า Facebook ของแพรวพราวแล้วนะ ตอนนี้กำลังแสดงแล้วนะงานแรกในเขตกทม วัดสะพานเขตคลองเตยแชร์กันเยอะๆนะคะ คุกกี้คอควายกอไก่เท่ากับจำนวน เอาแพ็คของส่งพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ใครจะเอาโลชั่น จัดให้ปีใหม่290 1แถม1 290 1แถม1รอลิง11รอลิง11นะคะ รอลิง11 2แถม1 290 บาทนะคะ เหมาส่ง39 บาทคุกกี้30คุกกี้69 บาทเหมาส่ง39 บาทคอควายกอไก่เท่ากับจำนวนนะคะ ตอนนี้หน้างานเริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้หนูแชร์ไลฟ์สด ให้แล้วนะ หน้าเฟซพัฒนันนะคะ เริ่มแล้วค่ะโอเคนะคะไปชมกล้องใหญ่เลยนะทุกคนนะ